มาเริ่มสบายดี ตอนนี้เราอยู่กับน้องรองอันดับหนึ่ง
อ่า กี้มะนิดา แหน้นฮองมาลา รอง Universe 2021
วันนี้เป็นยังไงบ้าง ตื่นเต้นไหม
โดยมื้อนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็มีความประทับใจที่แบบว่างานถือว่าปีนี้เป็นงานที่แบบว่ายิ่งใหญ่อีหลีหั้นนะแล้วก็ลุ้นไปกับน้องๆสาวหมายเลขว่าไผสิได้มง
อ่า แล้ววันนี้เรา
อือหือ
เขาเรียกว่าครองตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมาครบปีแล้วรู้สึกใจหายบ้างไหม
ค่ะ ใจหายใจหายคิดว่าแป๊บเดียวปีแป๊บเดียวถึงเงินตัวเองละตำแหน่งแล้วบ่สินะแต่ก็อยากฝากถึงพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะ
อ่า
ฝากเป็นกำลังใจให้ Miss Universe 2022 ด้วยนะคะ
อ่า ฝากสุดท้ายครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้ง 20 คนหน่อยเร็ว
ขอฝากถึงน้องๆชาวคนเด้อว่ามื้อนี้เฮ็ดให้เต็มที่มีสิ่งหยังงัดออกมาให้หมดบ่ให้เก็บเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อ final แล้วมงสิลงอยู่หัวไผเอื้อยกะดีใจนำทุกคนแล้วก็หวังว่าทุกคนน่ะเฮ็ดเต็มที่ของตัวเองให้สุดในมื้อนี้
อ่า ขอบคุณครับขอถ่ายรูปคู่หน่อยสักรูปหนึ่งมา
โดย ได้
ถือโลโก้ช่องถ่ายด้วยเลย <laughs> โอเค
โดยขอบใจเด้อ
พี่จ๊อบถ่ายไหม มา